นายขวัญชาติศรีหรักษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล6เชิงชุมประชานุกูล นายอัครพงศ์ภูติยา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2เชิงชุมอนุชนวิทยา นายวิทยาคำพล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล3ยุติธรรมวิทยา นางสาวเพ็ญชศรีเอี้ยงลักขะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล4และประชานุเคราะห์ นางสาวกาญจนาศรีหราช รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล4และประชานุเคราะห์ รางวัลระดับเพชรและนวัตกรผู้สร้างนวัตกรรมทางการศึกษาครับ นางสาวณัฐยาสุนารี นายขจรศักดิ์ธรรมทัชกุล นายธนวัฒน์อาจละคร นางสาวส่องศรีสุขสร้อย นางสมปรารถนาชัดเชื้อ นางนันทนาลีลาชัย
ผ่านแล้วจะได้
นางสาวจันทการช่อมะลิ นางสุภาสรบุญอา
สามเทื่อบ่
นายวีระเดชแก้วมงคล นางกาญจนาขิง นายมนตรีรามคำ นางสาวภาวินีเพ็งคำ
โอ๊ย ป่านนี้ตาบ่ได้เห็นหู
นายดำรง ณ คำเกวียน
จักข้อยมองตาหรือข้อยหลับตาเด้อ
นางสุวพัฒน์ อุปพงศ์ นางณัชชา คำสุวรรณ นายประคอง เปลี่ยนเอก นางสาวกัลยากร อุปพงศ์ นางสุดารัตน์ โคตรวงศ์ นายนฤดล บ้านเมือง นางสาวนาถลดา ผาพรหม นางจริยา ปานอิน นายสันทัศน์ บุตรลา ผู้มีผลงานระดับทอง นางสาวนิสาชน วุฒิสาร รองผู้อำนวยการ โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล3ยุติธรรมวิทยา นายจารุวัฒน์ ปทุมตัน นางสาวอัชรา ประมาพันธ์
โอ้ ฉันพูดสิคักเนาะ
นางอัญชลี แก้วบัณฑิต
เจ็บตอนนั้นมันสั่นขนาดนี้
นางกฎชมน ประชานันท์
วิดีโอครับ
นางพีรดา ศรีพัว นายเลอสัน พรวาปี นางดวงกมลโถชาลี นางสาวชนิสราราชพิลานางสาวสวภาสีทอง นางวรังคณาไพรจันทร์
ชัดมากเราจะได้เอาตาเปลือก
จ่าอากาศโทสรยุทธชัยมาศ
แต่ฮัลลัวกับเปลืองเงิน ฮัลลัวกับเปลืองเงิน อย่างละ3
นายวสันต์ตาตี นายวสินทร์เลิศสิริ นายปานัทอมตะพันธ์ นางรัติกรสุทธิชัยตระกูล นางคณิษฐาศรีมงคล นางสาวเทียนทองยั่งยืน นางสาวชัชนันท์วงศ์กระสินธุ์ นางชนิดาพรขันพัฒน์ นางสาวขัตติยานีขัตติยวงศ์
ว่าดอกไม้เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลาง
นายชัยพลพุทธปา นางสาวจันจักรศรีโยหะ นางสาวเกื้อเงินมวลมณี นางปณิธานบุญใบ นายเจริญศักดิ์วงจามจุรี นางธนิชาเนตรมี นางสมจิตคัดสิน นางปาริชาติคำบุญ นางดวงใจสะพานกลาง
ตัวภรรยา พลิกนะครับ
นายชนวีราชพิลา นางคาริตาอังกาสี นางสาววรรณิสาสิริพงศ์ นายสุรเชษฐ์เดชาพิทักษ์ นางสิริรักษ์พลมาศ นางสาวธิดารัตน์ธนคำดี นายชัยยาโคตรวิชา นางสาวสุนัดดาสมอุดม นางทิติสุดาอัครศักดิ์ศรี นายพัฒนาโคตรวงศ์ นายพิทักษ์อินจันทร์ นายอุกฤษคำปาน นางวันนีตันวานิชกุล นางสาววราพรลินทราช นางจรีพรเนตรวงศ์
คนหมดแล้ว
นายกนกพลศรีบัว
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเร็ว
นางสาววีนาโกษาธรรม นางสาวละอองสืบศรี นางสาวสติภานันท์ภูวสิทธนานนท์ นางสาววิมลรัตน์ลิกำแง นางสาวอ่อนอนงอุตรสาร นางสุวพรภาวินิต นางนรินทราแก้วมาก
คนไปซื้อวะ คนไปซื้อวะบ่เห็นวะ คนไปซื้อ
นางสาวศศิพัฒสรท่าวงศา นายพิสารโมรา
ข้อยสิได้ไปแล้ว
เขาก็จะรับ
ตัวบ่ฮู้นี่มันได้แสดงว่าเพิ่นเตรียมสิ
นายพรสวรรค์วงศ์กาฬสินธุ์ นางสาวสุดใจวงศิริ
ต่อ
นางสาวทิตินันท์สิริขันธ์ นางสาวขวัญตาปิ่นสุวรรณ
เจ้าคือบ่ไป ยกเธอ
นายชัยมีนาโคตรวิชัย นายวรรณพงษ์มีชัย นางจีรนันท์อภาวงศ์ นางสาวภัทราภาจันทิวงศ์ นางสาวปัทธิยาศรีอุ่ม
นางวันฉวี วดีศิริศักดิ์ นายชลวัฒน์ พลมาศ นางสาวปริญญาภรณ์ ศิริหัก
ใส่
นายกฤตพล ตรีนาถ นายสถาพงษ์ ไชยนา
การเลือก
นางสาว วรวิกร กันเสนา
กันไว้อย่างนี้
และบุคลากรผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ประเภท นวัตกรผู้สร้างนวัตกรรมทางการศึกษา นางอุไรวรรณชัยนา
ได้แล้ว
ครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติในการมอบเกียรติบัตร คุณครูที่มีผล